ซองนี้สั่งเกิดมาเพื่อท่านผู้สมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเลเด้อเจ้าสบายดีท่านผู้สมในปัจจุบันนี้นับมือนับมีหลายประเทศที่ให้ความสนใจในการที่จะส่งสินค้าผ่านทางรถไฟล่าจีนโดยเฉพาะแมนีประเทศในอนุภาคผืนอาเซียนออกเสียงใตหรือว่าอาเซียน1ประเทศไทย2เมียนมา 3. กัมพูชา 4. เวียดนามดวนแล้วแต่เป็นประเทศในอาเซียนที่ให้ความสนใจในการส่งสินค้าไม่ว่าจะเป็นทางการส่งแต่กการนําเข้าสินค้าจากประเทศจีนโดยผ่านเส้นทางรถไฟเล้าจีนแห่งนี้นับมือนับเพิ่มไล่ขึ้นเท่านั้นโดยเฉพาะแมนมานีข้าพเจ้าเองก็มีข่าวๆเกี่ยวกับทางประเทศไทยแม่นว่าแห่งให้ความสนใจในการที่จะส่งสินค้าโดยพันเส้นทางรถไฟเล้าจีนแห่งนี้ โดยมดียท่านผู้วาราศการจังหวัดน้องคายพร้อมด้วยคณะได้เยี่ยมยามด่านสากลสินค้าทาบกทานาแดงและเขตโลจิสติกส์องนครวิ่งจันทร์ท่านผู้วาราศการจังหวัดน้องคายพร้อมด้วยคณะเยี่ยมยามด่านสากลสิค้าทาบกทานาแดงและเขตโลจิสติกส์นครวิงจันทร์โดยในวันที่4ีกุมภาพันธ์2022ตามแรงข่าววิ่งจันททามายงานในหูวาที่บริษัทเวียงจันทร์โลจิสติกส์พักจำกัด เสียงต่างอยู่บานพซีเมืองหาดไซฟองนครวิงจันทร์ได้มีพิธีตอนหับทานมนสิธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดน้องค่ายพร้อม้วยคณะเขาเยี่ยมยามดานสากลสินค้าท่าพุทธานแเร่งและเขตดลจิสติกพาร์คนครวิงจันทร์เขาวมตตอนรับโดยทานผู้คงบรรณวงศ์ห้องเจ้าของนครวิงจันทร์มีทานจันทน์ซิตี้ไซสประธานบริษัทเวียงจันโร์ดจิสติกพาร์คจำกัด ฐานเวียงคอนซิติไซห้องประธานบริษัทเวียงจันทร์โลจิสติกพรักฐานสาครพินาังงามผู้นวยการทาบกฐานแรงฐานศีลาเวียงแก้วห้องประธานกรรมการบริหารการค้าและระเบียบการบริษัท p t ทีเอลโฮลดิ้งจำกัดผมด่วยพนักงานและซื้อมนส่วนเขาหวมอย่างผมเพียงเนื่องในโอกาสัดล่าวฐานจันทนซิติไซ ก็ได้รายงานโดยสังเขตเกี่ยวกับโครงการท่าบุกฐานน้แรงและเขตโลจิสติกนครวิมินจัน์ว่าเป็นหนึ่งโครงการของการพัฒนาเล่าือว่าลาาโลจิสติก์ลิงดูว่าทิโปแอลที่รวมมีสีโครงการใหญ่คือ 1. โครงการท่าบุกฐานน้แรงและเขตโลจิสติกนครวิมินจัน2ท่าเรือวงอานโซโซเวียตนาม 3. เส,ส้นทางรถไฟลาาเวียดนามและ 4. โรงงานผลิตไฟฟา้า ด้วยทานหิน2,000มิกรวอนที่แขวงคำมวนโครงการพัฒนาทาบกทานแรงสางขึ้นเพื่อพันขยายนโยบายของรัฐบาลแห่งโซโปอร,ปราวาในการหันประเทศที่ม,มีไซแลนติดกับทะเลหรือว่าแลนดล็อกสู่ประเทศที่แลนดิ้งหรือว่าเป็นประเทศที่เสื่อมจอดให้เป็นศูนย์กลางแห่งการเสื่อมโยงเสื่อมจอดอนุภาคพื้นและสากล ซึ่งยุทธ่ต่างของโครงการจะเหตุหนาทีเป็นศูนย์กลางของการขยายการค้าระหว่างอาเซียนไปโซปวีจีนและโซปวีจีนไปสู่เอ,อรบโดยผ่านเส้นทางรถไฟลาวจีนทานจันทริทิศที่ไซฮาูเติมอีกว่าโครงการทาบกทานแรงและเขตดูจิสติกนครวิ่ิจันท์ได้เซ็นสัญญาสัมปทานจากรัฐบาลในเดือนกรกฎาคมปี2009โดยได้เวน้นคืนที่ดินในเขตสัมปทาน ในลงมือก่อสร้างในเดือนธันวาคมปี2 0 0มาในต้นเดือนธันวาคมปี2 0 0 1ก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการโดยใส่เวลาจากการดำเนินการก่อสร้างทั้งหมดแมน11เดือนและขาดว่าจะสำเร็จการก่อสร้างทั้งหมดพร้อมสิ่งอวยความสะดวกการสร้างรางรถไฟเหล้าจีนเพื่อมาคู่ขนานกับรถไฟเหล้าไทยในเขตโครงการประมาณเดือนเมษา2 0 2 2นีหลังจากท่ารถไฟสร้างสำเร็จ จะสวยอำนวยความสะดวกต่มในการขนส่งสินค้าผ่านแดนผมเดียวกันนี้ฐานจันทร์ทอนซิตี้ไซคก่าอีกว,ว่าสซฟเล่าโบมีทางออกสู่ทเรเป็นประเทศแลนล็อกและโบมีทาเฮือสนันจึงสามเป็นทาบกเพื่อเหตุหนาทีในการบริการสินค้าผ่านแดนเป็นจุดเสื่อมยง,งทางโลจิสติกเด่นรญ,ญาะผ่านมาของ,ของเข้ากลยเริ่มให้บริการขนส่งสินค้าผ่านแดน บริการตู้คอนเทนเนอร์สินค้าจากโซกอจีนไปไทยหลายกว่าพันตู้ละสินค้าจากไทยบางส่วนโดยเฉพาะสินค้ากษตรกรรมได้ผ่านโซฟอร์บวล่าไปจีนซึ่งมีปัญหาขอสะดวกขออยุ่งยากมีสินค้าไทยหลายอย่างและการเยี่ยมยามของทานผ้วาราสการจังหวัดน้องค่ายร้อมเหลือคณะในครั้งนี้ถือเป็นนิมิตไม้ที่ดีที่ทั้งสองฝ่ายจะได้มีกิจกรรมที่สามารถเหตุวรวมกันได้ อำนวยความสะดวกให้แก่กันและกันเพื่อให้สินน้าดจากไทยผ่านแดนสซป,ปลปาลาสสะดวกขึ้นทานม้วนซิท์ห้ศารธนวัฒน์กเกล่าแสดงคววมขอบใจต่อทุกภักส่วนที่ได้อำนวยความสะดวกดในห้ย้อมูลรัฐบาลไทยก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องรถไฟหนีหลายนักธุรกิจผู้ประกอบการก็มีความตื่นตัวแต่ขาดวานในอนาคตผู้ผลิตอยู่ไทยจะได้มีการเลกเปลี่ยนทั้งด้าน้อมูลกันหลายข้น ในส่วนของจังหวัดน้องคายก็มีการยกะระับการเตรียมตัวซึ่งจะได้สานนิติกรรมระเบียบกฎหมายต่างๆเพื่อห้องหับการเหล็กเปลี่ยนเขียนทายสินค้าให้สะดวกลายขื่นในธุรกิจก็จะมีการเหล็กเปลี่ยนทั้งด้านข้อมูลซึ่งกนแลนกันให้ไร้ขื้นเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นให้ท่านการซึ่งในตอนถ่ายทานผู้วารการจังหวัดน้องคาององอ่ายผอมโดยคณะยังได้เยี่ยมส้ม เบิงของการปฏิบัติงานของท่าบกฐานะแรงของการภาษีลานตูสินค้าซีวและสังเคียนไทยสินค้าประตูโค้งได้จุดเชื่อมต่อจากควมิตรภาพเล่าไทยหาดานสะกวลสินค้าท่าบกฐานะแรงเติมอีกด้วยนี่ถือว่าเป็นนิมิตไหมอีกบาดเก่าหนึ่งสาหรับการห่วมมือโดยเฉพาะแมนจังหวัดน้องค่ายกับนครวิงจันทีว่าได้มีการวางแผนเพื่อมีการก้าเกี่ยมที่จะให แก่ไครในสิ่งที่เกียรติควงทีว่าจะขับส่งสินค้าเขามามันหนุงยากก็จะมีความก้าเกี่ยมเพื่อเหตุให้เนื้อไรกระยาให้มันเพิ่มขึ้นให้มันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลในก็สะดวกสบายโดยเฉพาะแมนเกี่ยวกับพวกขนส่งสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ต่างๆแต่ือว่าให้มันมีความว่องไวขืนสน,นันทั้งสองผักส่วนก่อด้มีการหัวมืออากาถอดทนบทเรียนซึ่งกันแดะกันซึ่งขาดว่าในอีกโบนานะโบนส่วนนีอีกโบดนด์โคงจะ มีความสะดวกสบายไร้ขืนโดยเฉพาะเมนหลังจากทีวามีการเชื่อมต่อระหว่างระบบล่างจากรถไฟเล้าจีนือว่าเป็นรถไฟความเร็วสูงเล่าจีนเชื่อมต่อเขามาใส่สถานีรถไฟฐานะแรงหนึ่งือว่าเขามาใส่ทีเขตโดจิสติกพรักนครวิมิจันทอว่าทาบุกฐานะแรงแห่งนี้ถ้าหามีการเชื่อมจอดกันในวไว้ขึ้นเท่าไรก็แห้งจะเหตุให้มีความสะดวกสบายเท่านั้นเพราะว่าการทีว่า สินค้าจากประเทศไทยที่จะ่านเขามาสูา่ล่างรถไฟเล่าจีนเนี่ยทว่าในปัจจุบันนี้แมนบอสามารถที่จะเขามาโดยตรงแสดงจะต้องด้มีการก่อสางคัวแห่งไม่เกิดขึ้นโดยเฉพาะแมนเป็นคั้วะสฉพาะของรถไฟคัวไมสูงล่าไทยล่าจีนฉะนั้นในปัจจุบันนี้สิ่งที่เหตุใดก็คือต้องในขนส่งสินค้าจากรถไฟส่ตูคอนเทนเนอร์ผ่านเขามาใส่คัวมิตรภาพล่าไทยแห่งที่หนึ่งและก่อนจะลงมาเขาาสู่เวียงจันดจิสติกพาร์ค แล้วก็จะเกี่ยมเขียนไทยสินค้าเขาไปสู่รถไฟคนส่งสินค้าเล้าจีนอยู่ที่สถานีเวียงจันใต้สนา่นทาหารมีการเสื่อมจอดกันทาหารมีการส,าสร,ร้างสําเร็จโดยเฉพาะล่างเสื่อมต่อระวังซองบอลครื่อเขากล่ามาขังถึงกี่นี่ก็จะเห็นให้มีการค้นทรงกันสะดวกสบายยิ่งขึ้นเหตุให้สินค้าที่จะส่งไปโซฟปร์จีนก็ไหวขึ้นและกาเห็นให้สิน,นค้นนนาที่จากมาจากโซฟอรจีนที่จะนําส่งไปยังประเทศ ในอนุภาคผืนก็คืออยู่ในประเทศของอาเซียนต่นอกจากนนในในปัจจุบันคือเขาบวอดผ่านมาอีกอย่างหนึ่งในปัจจุบันนี้มันมีประเทศสมาชิกอาเซียน4ประเทศที่ว่าได้มีการส่มใส่เส้นทางรถไฟเหล่าจีนไปเที่ยวหอยแล้วในการขนส่งสินค้าแต่กระหสินค้าจากโซ่โปรจีนเขาไปยังประเทศของตัวเองอีกด้วยโดยเฉพาะในนั้นก็ยังมีมีประเทศเมียนมาประเทศไทยประเทศเวียดนามประเทศกัมพูชาที่ําใส่เส้นทางแห่งนี้ ต่อไปก็คงจะมีต่ควมมังคังมีต่ควมเจริญเขามาสู่ทุกประเทศอยู่ในอนุภัคพืผืนอาเซียนโดยเฉพาะเมนผูทีอยู่ติดกับเส้นทางรถไฟนี่ะโดยเฉพาะเป็นทางาผ่านผูที่มีโครงการห่วมกันก็จะเกิดมีผลประโยชน์อันสูงสดุดท,ทุกประเทศนั่นเองขอบใจสำนักงานติดตามภาพส้มมีมขา่าวข่าวความขืบหนาในไรก็จะมานำเสนอขอบใจสำหรับข้อมูลจากวิ่งจันทามขอบใจสำหรับเขตโดจิสติกพักนครวิ่งจัน ขอบใจผู้ภาพขอบใจเศรษฐกิจการค้าขอบใจทานู้ชมสบายดีขอบใจที่ท่านติดตามฮับส้มขอบใจที่ทานกด subscribe youtube ขอบใจที่ทานกดติดตาม facebook page กินหน่อย channel